ต่อจากนี้ไปคุณจะใช้รถ benz ไม่ต้องกลัว ค่าเปลี่ยนเครื่อง สามแสน สี่แสน แน่นอนท่านผู้ชม ให้คุณใช้น้ำมันเครื่องของ benz เห็นไหมครับ มันจะมีโค้ดอยู่ เอส เอ อี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เอ็ม บี สองเก้าจุดห้า ใช้กับรถเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด หรือว่าเกียร์จุดหก ช่างเขาจะเรียกกันก็คือ เจ็ดสองสองจุดหก ซึ่งคนโดยทั่วไปเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ซึ่งโรงงานหรือว่า Mercedes-Benz เนี่ยให้ลูกค้าเปลี่ยนที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แต่มันทำให้รถนั้นอายุในการใช้งานสั้นลงท่านผู้ชม ก็คือในระยะยาวเนี่ยรถมันจะพังที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึงแสนสองแสน กิโลเมตร หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไมล์ ซึ่งในประเทศเยอรมันเนี่ยรถมันจะเครื่องพังประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไมล์ ซึ่งผมไปศึกษามานะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำตามคำแนะนำของศูนย์ ไม่ทำตามคำแนะนำของ Mercedes-Benz ที่เขาต้องการให้เราเนี่ยเปลี่ยน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการรับประกัน มันจะไม่พังใช่ไหม รับประกัน สาม ปีไม่มีอะไรทาง แต่มันพอผ่าน สาม ปีไปแล้วเนี่ย เครื่องจะพังท่านผู้ชม ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร็วกว่ากำหนด โดยเฉพาะรถที่จอดรถติดบ่อยๆ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน เดี๋ยวก็ขับ เดี๋ยวก็จอดในกรุงเทพ ในเมืองใหญ่ๆเนี่ย มักจะมีปัญหากันเยอะมาก เพราะรถ benz เนี่ย เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยออกแบบให้ใช้งานต่อเนื่อง ซึ่งมันจะไม่สึกหรอ อย่างเช่นการวิ่งทางไกล วิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ย รถจะไม่ค่อยสึกหรอ แต่ถ้าใช้งานในเมือง รถมันจะสึกหรอมากกว่าปกติ ทีนี้การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั้น มันทำให้เครื่องยนต์นั้นเสื่อมสภาพมากกว่าปกติ พอใช้ไปสักพักหนึ่ง เครื่องมันก็เลยพังนั่นเอง เพราะว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพเนี่ย มันเกิดตะกอนนะโซ่ timing ยืด โซ่ timing ขาดเนี่ย ซึ่งใช้จ่ายในการเปลี่ยนเครื่องหรือว่าซ่อมเนี่ย เป็นแสนๆท่านผู้ชม ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรีบทำโดยที่ไม่ต้องทำตามคู่มือของ benz นั่นก็คือ ให้คุณเปลี่ยนที่ ห้าพัน กิโลเมตร หรือ เจ็ดพัน กิโลเมตร ไม่ต้องรอให้หมื่นกิโลเมตรท่านผู้ชม เพราะถ้าหากว่ารอเนี่ยมันจะพัง ให้เปลี่ยนที่ ห้าพัน กิโลเมตร หรือ เจ็ดพัน กิโลเมตร มันจะทำให้รถของคุณนั้น มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นในประเทศเยอรมันเนี่ยมากกว่า สองแสน ห้าหมื่น ไมล์ก็ยังไม่พัง เพราะว่าในประเทศเยอรมันเนี่ยรถเบนซ์เนี่ยเป็นรถแท็กซี่ท่านผู้ชม มีรถแท็กซี่ในประเทศเยอรมันเนี่ยนับล้านล้านคันที่เป็นรถเบนซ์แล้วก็ในแต่ละคันเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะวิ่งใช้งานมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง มันก็คล้ายๆกับรถแท็กซี่ในประเทศไทย ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันดูแลไม่ถูกต้อง มันก็จะพัง แต่ความลับของคนเยอรมันก็คือ เขาซ่อมตามชั่วโมงการทำงาน ซ่อมตามระยะทางที่เขาขับ เขาไม่ได้ซ่อมตามคำแนะนำของ Mercedes-Benz เพราะว่าเขาเป็นบริษัทให้เช่ารถ เขาจะต้องซ่อมรถให้มันดีที่สุด เครื่องเขาจะไม่พัง เขาจะได้หาเงินได้ แต่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่ารถของตัวเองนั้นเป็นรถหรู เป็นรถ Luxury Car มันอาจจะทนทานเหมือนที่ Mercedes-Benz แนะนำข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าการที่เบนซ์แนะนำนั้น เขาแนะนำในช่วง สาม ปีแรกไม่จำกัดระยะทาง ซึ่งเครื่องไม่ได้พัง